เส้นทางนี้แม้ว่าฝันมันจะเลือนลางและมันคงง่ายที่ยอมแพ้ไปตัวตนของเราไม่มีฝังลึกลงในใจไม่มีวันที่มันจะเปลี่ยนไป
กราบสวัสดีเพื่อนชาวเกมเมอร์ที่เคารพและก็รักทุกท่านผมนะ วันนี้เราอยู่กันในเกม SD Gundam Capsule Fighter Online อีกแล้วนะครับผม ซึ่งแน่นอนผมนะว่าคลิปใหม่ๆของเราเนี่ยจะลงทุกๆวันอาทิตย์นั่นเอง โอเคสำหรับวันนี้นี่ผมบอกเลยนะ ว่าตอนนี้เราอยู่กับตัวละครที่โอ้โหสุดยอดนะผมนะ ก็นับว่าเป็นBattle Lock ไหมที่ใหม่ล่าสุดเลยใช่ไหม มันก็คือตัวของ Gundam Double O Command Contra ผมนะ rank Double S นั่นเอง ซึ่งตัวละครตัวนี้นี่สีที่ทุกคนเห็นนะ ผมบอกเลยนะว่าผมทำการบิวขึ้นมาใหม่ผมนะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยดวงตาของเขามันต้องเป็นสีออกเหลืองๆใช่ไหมแต่ผมไปใส่สีเขียวอ่อนนะ มันดูแบบมันเท่อะสำหรับผมว่าสีเขียวอ่อนมันเท่นะ แล้วก็ที่สำคัญคือตัวละครตัวนี้เนี่ยมีอยู่2โหมดด้วยกันผมนะ จะกด R หรือกดตรงกลางก็ได้ผมนะ เห็นว่ามันถือใบมีดนะสองเล่มเลยเท่จัดจัด โอเค ผมนะเดี๋ยวเรามาดู skill แล้วก็อาวุธของ Gundam Double O Command Contra กันดีกว่าครับนะว่ามันมีอะไร เริ่มจาก skill ที่1ผมนะนั่นก็คือ buff นั่นเอง ก็ 5 HP ต่ำกว่า 70% เนี่ย มันจะเพิ่มเรื่องของ speed แล้วก็พลังโจมตีนั่นเอง โอ้โห สุดยอดไปเลย โอเค เรามาดู skill ที่ 2 กันบ้างผมนะ มันก็คือ skill buff ผม ซึ่งเงื่อนไขการใช้ก็คือเลือดของคุณเนี่ยต้องต่ำกว่า 60% นะ แล้วก็ไอ้ buff ตัวนี้เนี่ยมันจะเพิ่ม damage ให้กับทีมของเรา ว้าว มันสุดยอดจริงๆไปเลยเพื่อนเอ้ย โอเค เรามาดูในส่วนของอาวุธกันบ้างผมนะ เริ่มจาก การโจมตีระยะประชิดผมนะ Command Sword นั่นเอง ก็เป็นดาบผมนะว่าใช้ปราบศัตรูระยะใกล้นั่นเอง แล้วก็ถัดมาผมนะอาวุธโจมตีระยะกลางก็คือ Heavy Machine Gun ซึ่งอาวุธนี้ที่ผมบอกครับมันไม่ธรรมดาเพราะว่ามันอารมณ์จะตระกูลแบบปืนกลถั่วแต่ว่ามันเป็น beam <laughs> น่าจะเป็น beam นะโอเค อันที่3ผมนะก็คือ GN Missile Pod นะผมโอ้อันนี้นี่ผมว่าน่าจะเป็นของดีเลยผมชอบ missile ของเกมนี้มากเพราะว่ามันเจ๋งดีมันตามศัตรูได้ผม แต่ว่าในส่วนของอาวุธที่2เนี่ยผมขออนุญาตผมไม่แน่ใจนะผมไม่เคยเล่นเหมือนกันเพราะว่ารอบบินผมยังศูนย์อยู่เลย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปลองกันผม ซึ่งในโหมดนี้ผมนะในส่วนของท่าไม้ตายเนี่ยเรียกว่าเข้าฉากอย่างแน่นอนผมนะ แต่ว่าเป็นการโจมตีแบบเป้าเดียวนั่นเองเอาตอนนี้เรามาดูเรื่องของ status กันบ้างผมนะ เรื่องของพลังโจมตีเนี่ยจัดว่าสูงเลยทีเดียวรองลงมาเนี่ยคือเรื่องของการป้องกันผมนะที่อยู่ในระดับกลางๆถัดมาเนี่ยคือเรื่องของความว่องไวผม อันนี้ถือว่าจัดจ้านแล้วก็นำหน้าเรื่องของพลังโจมตีเหลือเกิน ส่วนในส่วนของท่าไม้ตายเนี่ยก็ไม่ได้ขี้เลนะผมนะผมบอกเลยครับว่ามันไม่ธรรมดาเพราะว่ามันตีศัตรูเนี่ยลดเป็นอย่างครึ่งแน่นอน โอเค เราถัดมาดูเรื่องของโหมดที่2กันบ้างผม ซึ่งในโหมดที่2เนี่ยจัดว่าอาวุธเปลี่ยนไปเพราะว่ามันไม่มีอาวุธระยะกลางแล้วมันมีแต่ระยะไกล <laughs> เริ่มจากเรื่องของCommand Sword ผมนะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นการโจมตีด้วยอาวุธพิเศษนั่นเอง มันจะเรียกว่า armament ใช่ไหม melee เองผม แล้วก็อาวุธที่2ผมนะ อันนี้จะเป็น beam cannon นะผมนะ เอาไว้โจมตีศัตรูระยะไกล ซึ่งสามารถที่จะโจมตีอยู่หลัง map ได้ผมถือว่าไม่ธรรมดา ถัดมาคือตัวของ combo นั่นเอง ซึ่งเราต้องไปลองใช้ด้านในผมนะว่ามีเอฟเฟกต์อะไร โอเค ในส่วนของโหมดที่2เนี่ยสิ่งที่จะเปลี่ยนไปก็คือเรื่องของท่าไม้ตาย เพราะว่าท่าไม้ตายของเขาเนี่ยจากการโจมตีระยะใกล้เนี่ยมันจะเป็นการโจมตีด้วยปืนระยะไกล ซึ่งท่านี้นี่หลังจากที่เราใช้ไปแล้ว มันจะไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้นั่นเอง เพราะงั้นคุณจะต้องใช้แล้วก็ข้อดีของมันก็คือมันสามารถที่จะชะงักคู่ต่อสู้ได้แล้วเพื่อนของเราเนี่ยจะทำ damage AOE ใส่ศัตรูตอนนั้นนั่นเองว้ามันสุดยอดจริงๆ โอเค หลังจากที่ศัตรูมันโดนแล้วเนี่ยมันจะเกิดอาการเอฟเฟกต์ก็คือถ้ามันไม่ตายมันจะล้มนั่นเองครับผมเอาล่ะเรามาดูในส่วนของ status กันบ้างผมนะ ที่เห็นเด่นๆก็คือเรื่องของพลังโจมตีเนี่ยสูสีกับพลังว่องไวเหลือเกิน ส่วนท่าป้องกันเนี่ยก็คือน่าจะเท่าเดิมนะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเห็นไหม <laughs> โอเค status เท่าเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง โอเค เรามาดูเรื่องของการออกอาวุธแล้วก็การเคลื่อนที่ของเจ้าคอมมานด์คอนต้ากันดีกว่านะว่าอาการเนี่ยมันเป็นอย่างไร โอเค เริ่มจากการเปลี่ยนอาวุธก่อนเลยละกันเพราะว่ามันจะดูเอฟเฟกต์หน่อยสิโอ้โห นี่ครับผมนะ ถ้าเราใช้อาวุธ2เนี่ย ตัวของคอมมานด์เนี่ยเขาจะเอาดาบเก็บไว้ที่ด้านหลังผม หากเราใช้อาวุธหนึ่งเนี่ยเขาก็จะสลับตำแหน่งครับผมนะ เอาปืนไว้ด้านหลังแล้วก็เอาดาบไว้ข้างหน้านั่นเอง ส่วนถ้าเราจะใช้ missile เนี่ยผมนะทุกอย่างจะถูกเก็บไว้อย่างอัตโนมัติ โอเค ทีนี้เรามาดูการเคลื่อนไหวกันดีกว่า เริ่มจากการเดินละกัน ซึ่งการเดินของเจ้าหมอนี่นี่ต้องบอกเลยครับว่ามันไม่ธรรมดาเพราะว่า มันไม่มีการลอยตัวไง เห็นไหม ว้ามันเจ๋งจริงๆ เรามาดูด้านหน้ากันดีกว่านะว่ามันแอ๊บแบ๊วขนาดไหน ว้าว เวลามันถอยหลังนี่มันอย่างเท่เลย เวลามันเดินหน้าเนี่ยเหมือนงัวผมนะเอาหัวขีดนั่นเอง <laughs> โอเค ซ้ายขวาก็อย่างเท่ผมนะ สรุปแล้วคือมันมีความน่ารักอยู่ในตัว มาทีนี้เรามาดูเรื่องของการ booster กันดีกว่า เริ่มจากการ boost ไปด้านหน้า โอ้โหพระเจ้าจอร์จมันยอดมากเพราะมันไปไกลเหลือเกิน ต่อไปก็เป็นการ boost ไปด้านหลัง ดูความแตกต่างก็ไม่ค่อยเห็นอะไร ทีนี้เราจะดูซ้ายขวาบ้างผมนะ เพื่อดู action ของตัวละคร โอเค ด้านซ้ายพอมีแววว่ามันจะเอาโล่มาบัง ด้านขวาก็เช่นกัน เราต้องไปดูมุมกล้องด้านหน้าอีกที เอาละทุกคนอาจจะเห็นภาพไม่ชัด เพราะงั้นเราจะเปลี่ยนเป็นที่มุมกล้องด้านหน้าผมนะ เริ่มจากการ boost ไปด้านหน้า ว้าวโห เวลาเรา boost เข้าหาศัตรูเนี่ย ตัวละครเขาจะใช้โล่บล็อกกับผมนะ ซึ่งมันสามารถจะกัน damage ได้ในระดับหนึ่งนั่นเอง ต่อไปเป็นการ boost ถอยไปด้านหลัง โอ้โห การ boost ถอยด้านหลังก็ใช้ว่าไม่ธรรมดาผมนะ เพราะว่าเขาก็ใช้โล่บล็อกเหมือนกัน ก็ถือว่าดี ทีนี้เรามาดูการบล็อก booster ด้านซ้ายขวาในมุมกล้องด้านหน้ากันบ้างผมนะว่าอาการมันเป็นอย่างไร เริ่มจากด้านซ้ายผม ด้านซ้ายนี่ดูแววนะ ก็ดีอยู่ไม่แย่เกินไปผมนะ ต่อไปก็ ด้านขวาผม <laughs> เอาพูดง่ายคือด้านขวากับซ้ายแหละพูดสลับกัน โอเคก็ถือว่าประมาณนี้แล้วผมเอาละเรามาดูการออกอาวุธกันบ้างผมนะเริ่มจากอาวุธดาบระยะประชิดนั่นเอง โอ้โหสุดยอด คือการเหวี่ยงดาบนี่2ครั้งผมนะเกิด damage AOE พื้นกระจายเลยครับผม โอ้โหสุดยอด ซึ่งศัตรูที่อยู่ด้านล่างเนี่ยมันต้องโดน damage อย่างแน่นอน ต่อไปก็เป็นอาวุธ beam machine gun <laughs> ยิง โอ้โหมันเป็น machine gun นะผม ซึ่งเวลายิงเนี่ย มันจะไม่มีการ reload นะเราต้องยิงให้หมดแม็กก่อนมันถึงจะ reload เห็นไหมเมื่อเรายิงเข้าหมดแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดการ reload ผมนะต้องยิงให้หมดแม็กก่อนนะจ๊ะ มาต่อไปเป็นอาวุธ3ซึ่งผมว่าอาวุธนี้น่าจะไม่ธรรมดานั่นคือ missile pod นั่นเองยิง โอ้โหจากที่สังเกตก็คือ missile เนี่ยมันยิงได้2ครั้งผมนะแล้วก็หากเรายิง1ครั้งเนี่ยมันจะไม่เกิดลา reload เพราะงั้น ไอ้ผมสังเกตก็คือมันสามารถที่จะตามคู่ต่อสู้ได้เดี๋ยวดูนะ ระยะการล็อกเป้าหมายผมนะประมาณนี้ผม ยิง โอ้โหสุดยอดไปเลย ยิงต่อศัตรูก่อน ไม่ธรรมดาต่อไปก็ เราลองเปลี่ยนเป็นโหมดที่2กันบ้างผมนะนี่ โหมดที่2เนี่ยการ booster ก็คงไม่มีอะไรมากผมเพียงแต่ว่าในโหมดที่2เนี่ยความแตกต่างก็คือถ้าเรา boost ถอยหลังเนี่ยผม มันจะใช้โล่บล็อกได้ผมนะแต่ถ้าเรา boost ไปด้านหน้าเนี่ย มันก็บล็อกได้เหมือนกันนี่หว่านึกว่าจะมีความแตกต่างก็ประมาณนี้ผมเฮ้ยเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการออกอาวุธกันบ้างผมนะเริ่มจากอาวุธระยะสั้น โอ้โหเมื่อเข้าโหมดที่2เนี่ยผมบอกเลยครับว่าตัวละครเนี่ยมันค่อนข้างจะพลิ้วเลยนะผมนะฟันได้หลายจังหวะมากผิดกับตอนที่อยู่โหมดที่1ผมนะฟันได้2ครั้งเองฮึบ อ่ะประมาณ4ฮิตนะผมนะ1 2 3 4โอ้โห ก็ไปกะจังหวะเพื่อจะเคาะเองแล้วกันนะผมนะโอเคต่อไปอาวุธระยะไกลผมนะก็เป็น beam cannon เอง อันนี้ beam cannon ของจริง ถ้าจากสังเกตก็คือมันน่าจะมาจากมือนะผมนะ เนี่ย ตัวมือด้านซ้ายผมนะที่อยู่ใต้โล่เนี่ยมีปืนติดอยู่ผม ยิงดูสิ ประมาณนี้ผมนะ ยิงแล้วมันจะมีการ reload ด้วยผมนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งแล้วกัน ต่อไปเป็น combo ผมนะ combo ได้53โอ้โห command slash นะผม ก็เป็นการใช้ดาบแล้วก็ควงหมุนเป็นพายุผมนะก็ถือว่าไม่ธรรมดา เอาละเรากลับไปที่โหมดที่1ดีกว่านะเดี๋ยวเราไปซ้อมศัตรูแล้วก็ดูท่าไม้ตายกัน ไปดูซิ GNX ตะบัด พอตี2ทีล้มแน่นอน เฮ้ย <laughs> กวาดลานไปแล้วหนึ่งจังหวะ แตก โอ้ที่2ผมนะ ว้า โอ้ย มีเมษาโจมตี สวยจัดๆโอเคเดี๋ยวสรุปให้แล้วกันนะครับผมนะว่าอาวุธในโหมดแรกเนี่ยไม่มีเอฟเฟกต์กับผมนะนอกจาก damage นั่นเอง ถ้านับเรื่องของตีล้มเนี่ยก็ถือว่ามันก็เป็นเอฟเฟกต์ปกติแล้วผมนะโอเคเราดูท่าไม้ตายดีกว่า ชุบ
これは一発逆転の先です。
ว้าว เข้าโหมด handsome ด้วย โอ้เข้ามาท่าไม้ตายเมื่อกี้นะเขาเข้าโหมด handsome ด้วยผมนะ ไม่ธรรมดาจริงเปลี่ยนโหมดเป็นโหมดที่2ผมนะมาดูโหมดที่2กันบ้างเริ่มจากอาวุธประชิด เฮ้ยไม่ทัน <laughs> เมื่อกี้คือดาบผมนะต่อไปเป็นปืน ปืนนี่ไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์นะ มันไม่มีเอฟเฟกต์ผมเป็น damage ต่อไปก็ Gundam Slash อันนี้ก็ไม่มีเอฟเฟกต์ผมนะสรุปก็คือ อาวุธของเจ้าหมอนี่เนี่ย มันไม่มีเอฟเฟกต์เลยสักท่า เป็น damage pure ๆผมนะ ก็ carry จ๋าๆเลย เอาละศัตรูโผล่มาผมนะเดี๋ยวเรามาดูท่าไม้ตายในหมู่นี้กันบ้าง ปึ๊บเก็บเกตก่อน โหย มาแล้ว พร้อมยิง
これは一発逆転の先です。
ก็เป็นการยิง beam cannon ขนาดใหญ่ผมนะซึ่งท่านี้เนี่ยสามารถใช้งับคู่ต่อสู้สามารถหาทิศทางได้ด้วยนะ โอเคผมนะตอนนี้ผมอยู่ในโหมดของ Transum เองเพราะว่าลดเลือดลงมาแล้วซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่กับแพทริกที่กำลังไล่ล่าผมนะ มา แฮนซัมเนี่ยจะมีความเคลื่อนที่ที่ไวขึ้นนะผมนะเนี่ยการเคลื่อนที่ไวขึ้นนั่นเองเห็นไหมดูเอฟเฟกต์โอ้โหตัวบลิกอย่างสุดยอดนะผม ถ้าเราเข้าโหมด2เนี่ยบอกเลยว่าท่าฟันนี่รุนแรงเหลือเกิน ขอไป เห็นไหม ไวจัดๆนะผม เพิ่มการออกตัวผมนะแล้วก็การเคลื่อนที่แล้วก็ damage ด้วยถือว่า ไม่ธรรมดาผมนี่ก็คือแทนซัมนะจ๊ะ ulti
一撃必殺攻撃で。
เข้าแทนซัมอีกครั้งหนึ่ง เรียบร้อยผมนะ เป็นไงกันบ้างผมนะสำหรับตัวของ กันดั้มคอมมานด์นะคอนตราก็จัดไปจัดจ้านเลยแล้วกันโอเคผมนะก็จบไปแล้วนะสำหรับตัวของกันดั้ม OO Command Contra ผมเป็นยังไง ก็ส่วนตัวเนี่ยผมว่ามันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเท่นะแล้วก็การเล่นของเขาเนี่ยเรียกว่า เล่นสนุกนะตัวนี้ผมว่าเล่นสนุกมากเพราะว่าผมชอบเรื่องของ missile มากเพราะว่าตัวนี้เนี่ย missile เนี่ยมันสามารถที่จะโจมตีติดตามคู่ต่อสู้ได้ผมนะแต่ว่ามันก็มีข้อเสียอยู่นะก็คือเมื่อกี้จากที่เราได้ลองในโหมด training เนี่ย มันจะมีระยะด้วยผมถ้าเกิดว่าเราปล่อย missile ระยะใกล้เนี่ยมันจะไม่โดนนะเพราะว่า เหมือนว่ามันจะต้องออกจากเวลายิงออกไปแล้วมันกระจายออกไปผมนะคล้ายๆกับ เรียกว่าไงเนี่ย วงกลมอ่ะแล้วก็ ศัตรูมันก็จะ missile เนี่ยก็จะเข้าหาศัตรูแบบจุดศูนย์กลางอีกทีนึงผมนะซึ่ง ค่อนข้างจะใช้ต้องมีระยะด้วยผมนะประมาณนั้นผมซึ่งนอกนั้นเนี่ยก็ถือว่าดีนะผมนะมันก็ดีหลายอย่างก็สรุปก็คือมันอยู่ที่คนใช้แล้วกันนะแต่ผมว่าตัวนี้มันเล่นสนุกกับผมโอเค ก็เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรก็คงต้องว่ากันอีกทีผมนะแต่สำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรจะฝากนะก็ขอให้คนเนี่ยสนุกการเล่นเกม sdgo ผมวันนี้ก็ลาแต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะบ๊ายบาย <laughs> แต่จริงๆเนี่ยผมว่าร่างเนี้ยมันฟันสนุกนะแต่ว่ามันระยะมันสั้นไปหน่อยผมนะท่านี้ส่วนในโหมดแรกเนี่ยท่าฟันเนี่ยเวลาเราใช้ฟัน2ทีแล้วมันศัตรูล้มเราสามารถหนีออกมาได้ไงมันดีนะ
ความรักที่เรามีอยู่ส่องประกายสาดไปที่ฟ้าฟ้าไกลโลกที่เจอตอนนี้แม้ว่ามันเลวร้าย ก็จะทลายลงไปด้วยรักที่เรามี